คุณกำลังติดตามรับชมรับฟัง เปิดตำนานที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ในวันนี้เปิดตำนานจะนำเสนอประสบการณ์อันน่าทึ่งในการท่องแดนนรกและสวรรค์ของเด็กหญิงวัย 12 ปี เด็กหญิงลัดดา อินทรวิจิตร เรื่องราวที่เปิดตำนานจะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงของเด็กหญิงลัดดา อินทรวิจิตรวัย 12 ปี เธอผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับการท่องแดนนรกและสวรรค์ ในขณะที่เธอยังเป็นเด็กไร้เดียงสา และไม่เคยศึกษาคัมภีร์มาลัยสูตรมาก่อนด้วย แล้วเหตุใดเธอถึงมีประสบการณ์เช่นนี้ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ เด็กหญิงลัดดา อินทรวิจิตร พ่อและแม่ของเธอเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร ชื่อนายยวนและนางเติม โดยพ่อและแม่แท้ๆของเธอได้ยกเธอให้อยู่ในการดูแลของปู่กับย่า คือจ่าสิบตรีผาดและนางวงจูงใจ ซึ่งเป็นปู่และย่าที่เธอเคารพนับถือมาก ด้วยความที่ปู่กับย่าเป็นคนใจบุญสุนทาน เด็กหญิงลัดดาจึงได้รับการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้รู้จักทำบุญทำทานอย่างเข้มงวด เธอต้องตื่นแต่เช้ามืด เพื่อช่วยปู่กับย่าหุงข้าวและไปจ่ายตลาด เพื่อนำมาจัดปรุงอาหารเพื่อใส่บาตรพระ เมื่อเสร็จแล้วจึงนำไปถวายพระที่วัดประยุรวงศาวาส ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับบ้านของเธอ เมื่อกลับจากวัด เธอก็จะนำเอาอาหารมาให้กับสุนัขและแมว และนำเอาข้าวสารไปโปรยให้กับนกตามที่ต่างๆ จนพระและเณรสัพยอกเธอว่าเทพีข้าวแมว เมื่อเสร็จจากหน้าที่ประจำวัน เธอก็จะไปทำธุระอย่างอื่นได้ โดยเธอปฏิบัติเช่นนี้เป็นเวลาติดต่อกันถึง 7 ปี นอกจากที่ย่าของเธอจะเข้มงวดเรื่องวินัยแล้วนั้น คุณย่าของเธอยังมีความเข้มงวดในเรื่องมารยาทของเธอเป็นอย่างมาก ย่าสอนให้เธอนอบน้อมกับพระสงฆ์และผู้หลักผู้ใหญ่ เธอเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งมาก ทั้งเรื่องงานครัวและกิจการของบ้าน ย่าของเธอได้แบ่งส่วนหนึ่งของบ้านเป็นด้านที่ติดกับถนน เพื่อเปิดเป็นร้านเสริมสวยและฝึกการอาชีพนี้ให้กับเธอ และเธอก็นับว่ามีฝีมือที่ดีเลย จึงทำให้เธอมีลูกค้าอย่างมากหน้าหลายตา และเมื่อหากเทียบกับเด็กวัยเดียวกันกับเธอ ก็นับว่าเธอเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบและเก่งเกินตัวเลยทีเดียว จนกระทั่งเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2500 ย่าของเธอรู้สึกผิดสังเกต เนื่องจากปกติเธอเป็นคนตื่นเช้ามาก แต่ในวันนี้เธอยังไม่เห็นหลานสาวตัวน้อยของเธอเลย จึงเดินไปดูและพบว่าเธอยังคงนอนหลับไม่ตื่น ย่าของเธอพยายามปลุกทุกวิธี ไม่ว่าจะปลุกด้วยการเรียก หรือเขย่าตัวอย่างรุนแรง เธอก็นิ่งเฉย ไร้การตอบกลับ และเมื่อย่าของเธอสัมผัสถูกเนื้อตัวของเธอ ก็พบว่าเนื้อหนังของเธอเย็นชืดและอ่อนปวกเปียก คุณย่าตกใจมาก จึงไปปลุกสามีของเธอเพื่อมาช่วยกันดูหลาน หากแต่พวกเขาคลำชีพจรแล้ว ชีพจรก็ไม่เต้น ปู่ของเธอเอามืออังจมูก ก็พบว่าไม่มีลมหายใจผ่านออกมาเลย จึงรีบส่งตัวหลานสาวไปโรงพยาบาลศิริราชในทันที เมื่อถึงโรงพยาบาลแล้วนั้น แพทย์ก็รับช่วงต่อเพื่อรักษาเธอต่อไป โดยมีปู่ของเธอและเพื่อนของปู่อยู่เฝ้าไข้หลานจนเวลาผ่านไปช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา เด็กหญิงลัดดาจึงฟื้นขึ้น หลังจากเธอฟื้นขึ้นมา เธอร้องด้วยความกลัวว่า หนูกลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย เธอพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้ง และมีอาการสั่นด้วยความหวาดกลัว เมื่อปู่เธอเห็นปฏิกิริยาเช่นนั้นของหลาน จึงรีบลุกขึ้นไปปลอบใจหลาน ปู่อยู่นี่แล้วลูก ไม่ต้องกลัวอะไร เธอหยุดร้องทันที พร้อมลืมตาแล้วหลับไป เธอหายใจและหอบอย่างหนัก ตัวสั่นเทา เหมือนเธอพบเจอกับเรื่องที่น่ากลัวมาหมาดๆ เวลา 15 นาฬิกา ต่อมาแพทย์ลงความเห็นว่าเธอดูปลอดภัยน่าจะหายเป็นปกติแล้ว จึงอนุญาตให้เธอกลับบ้านได้ เพราะไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงอีก เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว เด็กหญิงลัดดาได้เล่าประสบการณ์ในช่วงที่เธอหลับไม่ตื่นให้แก่พระประหลัดสุพจน์คงเพียรธรรม คณะเก้า วัดประยูรวงศาวาส และปู่กับย่าของเธอฟังอย่างตื่นเต้น เด็กหญิงลัดดาเล่าว่า ในขณะที่เธอหลับอยู่ในคืนวันที่ 24 เมษายน ปีพุทธศักราช 2500 ได้มีผู้ช้างร่างใหญ่โต 4-5 คน ในมือของพวกเขาถือกระบอง และบนหัวมีเขาสองเขาโพกผ้าแดง เข้ามาทางหน้าต่าง ตรงเข้ามาบีบคอเธอ แล้วอุ้มเธอออกไปทางหน้าต่าง เธอกล่าวว่า เธอพยายามตะโกนอย่างสุดเสียง เพื่อให้คนมาช่วย แต่กลับไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย เมื่อพวกเขาอุ้มเธอออกมาแล้ว เธอถูกบังคับให้เดินตามทางเป็นทางที่เธอไม่คุ้นเคย และไม่เคยผ่านมาก่อน ระหว่างทางมีต้นไม้ประหลาดขึ้นอยู่มากมาย ต้นนั้นมีหนามแหลมคมเต็มไปหมดทั้งต้น มีชายหญิงเปลือยกาย ปีนป่ายยั้วเยี้ย บางคนถูกหนามแหลมของต้นนั้นแทงเลือดไหลโชกชุ่มร่างกาย หากคนไหนกลัวไม่ยอมปีนขึ้น จะมีคนที่อยู่ข้างล่างคอยเอาหอกแทงเพื่อบังคับให้ปีนขึ้นไป และเมื่อปีนไปในที่สูงๆก็จะมีนกตัวใหญ่ปากแหลมคม บินมาจิกแล้วฉีกชิ้นเนื้อของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆ เสียงร้องโอดครวญดังระงมเต็มไปหมด เธอถูกบังคับให้เดินต่อไป ระหว่างทางนั้น เธอเห็นหญิงชายทั้งหลายถูกมัดมือยืนเรียงกันอยู่ บนหัวมีกงจักรพัด เลือดไหลอาบ ศีรษะถูกตัดขาดกระเด็นอย่างน่าหวาดเสียว เธอแข็งใจถามคนที่คุมตัวเธอมาว่า ทำไมคนพวกนั้นถึงเป็นเช่นนี้ เธอก็ได้คำตอบกลับมาว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เจ้าพวกนี้ประพฤติผิดในกาม เป็นคนเนรคุณและทารุณพ่อแม่ จึงถูกลงโทษเช่นนี้ เธอรู้สึกหวาดกลัวกับคำตอบที่ได้รับ พร้อมกับก้มหน้าเดินต่อไปจนพบศาลาหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงสาวยืนอยู่หลายคน กำลังใช้มือกำผ้าอ้อม ทุบตัวเองจนเลือดไหล พวกเธอร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ผู้คุมบอกว่าผู้หญิงพวกนี้ทำบาปกรรมโดยการทำแท้ง รีดลูก และทารุณกรรมลูกเลี้ยงเมื่อชาติก่อน เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนได้พบกับปู่แท้ๆของเธอ ชื่อนายวาด ถูกผูกมัดไว้ โดยไม่ได้นุ่งผ้า มีน้ำเหลืองไหลเน่าเฟะตามตัว นายวาดบอกกับเธอว่า เมื่อครั้งที่ปู่ยังมีชีวิตอยู่ ปู่ได้รังแกคนและสัตว์อย่างมากมาย จึงถูกรับโทษทนทุกข์ทรมานอยู่เช่นนี้ เด็กหญิงลัดดา เธอพยายามจะช่วยปู่ของเธอ แต่ก็มิอาจจะสามารถช่วยปู่ของเธอได้ เธอจำใจต้องเดินตามผู้คุมต่อไปอีก จนกระทั่งได้พบกับเจ๊กขายปลาที่ตลาดนกกระจอก ตลาดข้างบ้านของเธอ เธอเห็นเขากำลังถูกมัดให้นอนอยู่ ที่หัวนั้นถูกผ่าออกเป็นสองซีก ลำตัวซูบผอม มีแต่หนังหุ้มกระดูก เธอได้พบกระทะทองแดงใบใหญ่ มีน้ำเดือดพล่าน เธอเห็นผู้คนถูกต้มเคี่ยวอยู่หลายคน ส่งเสียงร้องเจ็บปวดทรมานอย่างเวทนาอยู่ตลอด ตลอดสองข้างทางเป็นทางลาดยาว มีภูเขายาวเหยียด ที่นั่นมีถ้ำเต็มไปหมด และในแต่ละห้องของถ้ำมีผู้คนถูกทรมานด้วยวิธีการที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป เด็กหญิงลัดดากล่าวว่า เมื่อเธอเดินพ้นจากแดนทรมานอันน่าสยดสยองและหวาดเสียวออกไปแล้ว เธอก็เดินมาจนพบกับสถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง เธอไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ หากแต่เธอเห็นมีสำรับจัดไว้อย่างดี อยู่สองฟากทาง ยาวเหยียดสุดสายตา ทั้งถาดและถ้วยชามล้วนทำด้วยทองคำทั้งหมด ผู้คุมถามกับเธอว่าหนูอยากกินไหม เธอตอบกลับอย่างไม่ลังเลทันทีว่าอยากกินค่ะ ผู้คุมพูดต่ออีกว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของเธอทั้งสิ้นจำได้หรือไม่ว่าเธอได้ร่วมทำบุญกับปู่และย่าของเธอมาโดยตลอด หลังผู้คุมอนุญาตให้เธอกินสำรับที่ตั้งอยู่ได้ เธอจึงเปิดถ้วยชามที่ตั้งสำรับไว้ เธอเห็นอาหารแต่ละอย่างยังร้อน ควันกรุ่นหอม และมีหน้าตาที่น่ากินมาก เธอจึงกินเสียจนอิ่มแปร่ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่ร้อน คือน้ำส้มคั้น เธอดื่มทันทีโดยไม่รีรอ น้ำส้มนี้ช่างหวานชื่นใจนัก เมื่อเธอดื่มน้ำส้มหมด เธอได้พบข้าวสารในตุ่มแก้ว เม็ดโตและงดงามเสียเหลือเกิน เธอหันไปรอบๆ เธอพบหัวเป็ดหัวไก่ ข้าวคลุกเนื้อปลาอยู่ในอ่างทองคำ เธอจำได้ทันทีว่าสิ่งของเหล่านี้คืออาหารที่เธอมอบให้กับพวกสุนัขและแมวนั่นเอง เมื่อเธอเดินพ้นจากสถานที่เก็บอาหารสำหรับทำบุญแล้ว เธอเดินมาจนเจอกับกำแพงใหญ่ ก็พบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง พระสงฆ์รูปนี้ใบหน้าเหมือนพระพุทธรูปที่บ้านที่เธอเคยกราบไหว้ พระท่านกล่าวกับผู้คุมตัวเธอว่า โยมจะพาเด็กคนนี้ไปไหนหรือ จงนำพาเขากลับไปที่บ้านเสียเถิด เอามาผิดตัว คนละคนกัน เพียงแต่มีชื่อที่เหมือนกัน แล้วพระท่านก็หันมาพูดกับเด็กหญิงลัดดาว่า จำไว้นะหนู ต่อไปนี้ความชั่วหรือการสร้างบาป อย่าได้กระทำมันเลย หลังจากนั้นพระท่านก็หายไป ผู้คุมจึงนำพาเธอขึ้นหลังนก บินไปบนอากาศเพื่อส่งเธอกลับบ้าน เด็กหญิงลัดดาเล่าต่อว่า นกตัวนั้นเหมือนหงส์ที่วาดอยู่ตามวัด ระหว่างที่เธออยู่บนหลังนก เธอพบเห็นบ้านเรือนสวยงามอีกมากมาย ลอยอยู่ท่ามกลางอากาศ และชายหญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนเหล่านั้น ได้โบกมือให้แก่เด็กหญิงลัดดา พร้อมกล่าวว่า แล้วมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะหนู เมื่อนกหงส์บินมาได้สักพัก ก็ร่อนลงหน้าบ้านเพื่อส่งเธอ ผู้คุมพูดขึ้นว่า เอ้า ถึงแล้ว ด้วยความหวาดกลัวที่จะต้องกลับไปอยู่ในสถานที่นั้นอีก เธอจึงรีบลงจากหลังนกหงส์แล้ววิ่งเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว พร้อมกับตะโกนร้องว่า หนูกลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย หลังจากนั้นภาพก็ตัดไป พร้อมกับที่เธอฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่า ตัวเธอเองอยู่ในโรงพยาบาลไม่ใช่ที่บ้าน ตามที่ผู้คุมมาส่งเธอ นับว่าเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจให้ตัวเธอเองเป็นอย่างมาก จากประสบการณ์ท่องแดนนรกและสวรรค์ของเด็กหญิงลัดดาอินทรวิจิตรนั้น หนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ได้รับคำชี้แจงจากท่านพระครูปลัดสุพจน์ วัดประยูรวงศาวาสและปู่กับย่าของเธอว่า ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดนี้ เด็กหญิงลัดดาไม่เคยมีอาการเจ็บป่วยมาก่อน และไม่เคยอ่านหนังสือมาลัยสูตร หนังสือเนมิราชชาดก หรือฟังเทศน์ฟังธรรมเกี่ยวกับนรกและสวรรค์ จึงนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ามหัศจรรย์ใจมาก ซึ่งจากเรื่องราวที่เธอเล่ามานั้น มีข้อเท็จจริงตรงกับคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาด้วย รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ของเธอน่าเชื่อถือ เพราะเธอเป็นเด็กที่ไม่เคยพูดความเท็จ หรือพูดจาโกหกเหลวไหลมาก่อนเลย สำหรับเรื่องราวที่จบลงไปแล้วนั้น เปิดตำนานขอให้ทุกท่าน พิจารณาใคร่ครวญด้วยปัญญา ลองถามกับตัวเองว่า เราเกิดมาทำไม เราล้วนแต่เกิดแก่เจ็บตาย พบเจอความทุกข์มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ สิ่งที่เราควรรู้และควรทำ คือทำอย่างไรไม่ให้เราต้องเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพชาตินี้อีก นั่นก็คือการนิพพานนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก Red Diary จากเว็บไซต์ blockdit.com ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ